อ่ะมาดูในส่วนของการบ้านข้อที่ ห้าจุดสาม กันนะครับการบ้านข้อที่ ห้าจุดสาม ในที่นั้นคือเขาบอกว่า อันเนี้ยคือ เมทริกซ์โดยที่ขีดตรงๆในที่นั้นก็คือหมายถึงว่าเขาต้องการให้เราหาค่า determinant หรือหาค่า det เขาบอกว่าให้หาค่า det โดยใช้ในส่วนของ first four property ของ determinant first four เอ่อ property of determinant ในที่นั้นในหนังสือก็มีนะ ตรงนี้อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบแปด ก็คือพี่เขียนเอาไว้คร่าวๆ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ออกสอบ พี่ก็เลยไม่ได้พูดเน้นย้ำตรงไหน สักเท่าไหร่นะอ่ะแต่เดี๋ยวมาดูในเทคก็มันจะละเอียดกว่านะ ในส่วนของ first four first four ในที่นั้นก็คือว่า property แรก อันนี้อยู่ในเทคเนอะหน้าที่ เก้าสิบสี่ ห้าจุดสาม หน้าที่ เก้าสิบสี่ Basic of property of determinant ในที่นั้นข้อที่ หนึ่ง เลย ก็คือว่า det A จะมีค่าเท่ากับ det A transpose นะ det A จะเท่ากับ det A transpose เพราะนั้นก็คือแปลว่าให้เราไปหาค่า det A มาว่า det A ของเรานั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือ property ที่หนึ่งเนอะปรากฏว่า det A ของเราก็ สี่ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ลบหนึ่ง ลบเจ็ด แล้วก็ เก้า เหมือนเดิมเราก็ทำการต่อคอลัมน์ไปเพิ่ม สอง คอลัมน์นะ ถ้าเป็นขนาดสามคูณสามก็ให้เราทำการต่อคอลัมน์เพิ่มไป สอง คอลัมน์ เสร็จแล้วก็คูณลงลบกับคูณขึ้นนะคูณลงลบคูณขึ้นได้มาเท่าไหร่ คูณลงได้มาเท่าไหร่ก็เอามันมาบวกกัน สาม หก บวกศูนย์ ลบหก ก็เลยได้มาเท่ากับ สามสิบ ต่อมาคูณขึ้น คูณขึ้น คูณขึ้น คูณขึ้นได้มาเท่ากับลบสาม ลบแปดสิบสี่ แล้วก็ศูนย์ได้มาเท่ากับลบแปดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมา ก็เลยได้ออกมาเท่ากับ สามสิบ ลบกับลบแปดสิบเจ็ด อย่าลืมเครื่องหมายลบตัวนี้นะ หลายคนพอเห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นลบอยู่ปุ๊บ อ้าว ล่างลบบน อ้าว นี่มีลบแล้ว กูไม่ใส่อีก ไม่ได้นะ คือลบล่าง ลบบน ลบลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นห้ามลืมใส่เครื่องหมายเด็ดขาด ดังนั้นจะได้ออกมามีค่าเด็ดเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เสร็จแล้วต่อมาเราก็ทำการหาค่า transpose ซะ หาค่า transpose transpose ในที่นั้น อ่ะ สมมุติพี่ให้อันนี้เป็น det A แล้วกัน นี่ให้เป็น det A ดังนั้น A transpose A transpose ในที่นั้นก็คือการเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้ง เปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอน เปลี่ยนจากแนวนอน เป็นแนวตั้ง เปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้ง เสร็จแล้วสุดท้ายก็เหมือนเดิม ต่อคอลัมน์เพิ่มสองคอลัมน์ เสร็จแล้วก็ไปทำคูณลงลบคูณขึ้น ปรากฏว่าคูณลงลบคูณขึ้นในที่นั้น ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาอ่ะเดี๋ยวคิดให้ดูก่อนดีกว่า ให้มันเรียบร้อย คูณขึ้นได้เท่ากับลบสามได้เท่ากับลบแปดสิบสี่แล้วก็ศูนย์ดังนั้นได้ออกมาเป็นลบแปดสิบเจ็ดคูณลงสามสิบหกลบหกแล้วก็ศูนย์ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่า transpose ในที่นั้น det transpose ไม่มีผลนะ การหาค่า det transpose จะไม่มีผล ค่าที่ได้ออกมาจะมีค่าที่เท่าเดิม อันนี้คือ property ที่หนึ่งต่อมา property ที่สองนะ property ที่หนึ่งในที่นั้นก็คือ det A จะเท่ากับ det A transpose เขียนไว้หน่อยละกัน ต่อมา property ที่สอง property ที่สองในที่นั้นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราสลับ row หรือคอลัมน์ เราจะสลับ row หรือสลับคอลัมน์ก็ได้ ผลลัพธ์จากการที่เราสลับที่กันปุ๊บ จะได้ออกมาติดลบ สลับกันหนึ่งรอบติดลบ สลับกันอีกรอบหนึ่งลบลบก็หายนะ อันนี้คือข้อที่สอง ถ้าเราทำการ interchange ก็คือสลับสอง row หรือสองคอลัมน์ก็ได้นะ ปรากฏว่าเครื่องหมายก็จะเปลี่ยน แต่ตัวเลขเท่าเดิมเนาะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนแต่ตัวเลขเท่าเดิม อ่ะ นี่คือในส่วนของตัว property ที่สอง สลับ two row หรือ two column เครื่องหมายจะเปลี่ยน แต่ค่าตัวเลขเท่าเดิมเนาะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนแต่ตัวเลขเท่าเดิม อ่ะ สมมุติพี่ทำการสลับ เราจะสลับคู่ไหนก็ได้เลยนะ row หนึ่งกับ row สอง row หนึ่งกับ row สาม row สองกับ row สาม คอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สามคอลัมน์สองคอลัมน์สามสลับได้หมดเลย สมมุติพี่สลับระหว่าง row หนึ่งกับ row สองเราลองไปทำอันอื่นดูก็ได้นะ พี่สลับระหว่าง row หนึ่งกับ row สองเพราะฉะนั้นของเดิม พี่สลับสอง row นี้ สลับกัน สลับกันเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมากลายเป็น สอง หนึ่ง ลบเจ็ด สี่ ศูนย์ ลบหนึ่ง สาม สาม เก้า เสร็จแล้วเหมือนเดิมเราก็เป็นขนาดสามคูณสามเราก็ต่อคอลัมน์เพิ่มสองคอลัมน์ ก็จะได้มาเท่ากับศูนย์ ลบสาม ลบแปดสิบสี่ จะได้มาเป็นลบแปดสิบเจ็ดเลขคูณๆอีกแล้วเนอะ คูณขึ้นได้ศูนย์ ลบหก แล้วก็สามสิบหก เราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเลขมันเหมือนเดิมเลยเห็นป่ะ ตัวเลขเหมือนเดิมเลยเกิดจากการที่เราสลับโลกับสลับโล หรือสลับคอลัมน์ก็ได้ตัวเลขจะเหมือนเดิมแต่เครื่องหมายเปลี่ยนเห็นไหมผลลัพธ์ที่ได้มาก็จะมีค่าเท่ากับล่างลบบนก็เป็นลบแปดสิบเจ็ด ลบสามสิบก็ได้มาเท่ากับลบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเห็นไหมค่าที่ได้ออกมาเท่ากันแต่เครื่องหมายเปลี่ยน เครื่องหมายจะเปลี่ยน เลขเดิมแต่เครื่องหมายเปลี่ยนนี่คือ property ที่สอง เห็นไหมอย่างที่เขายกตัวอย่างคือเขาสลับระหว่าง เอ บี เอา เอ บี ไปไว้ข้างล่าง ซี ดี เอาไปไว้ข้างบนพอสลับปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้ออกมาปุ๊บ ค่าเดิมแต่เปลี่ยนขึ้นมานะ อย่างอันนี้เขาก็สลับระหว่าง ศูนย์ สอง สาม คือสลับระหว่างคอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์ที่สาม ตัวเลขเหมือนเดิม แต่เครื่องหมายเปลี่ยน นะนี่คือ property ที่สองต่อมา property ที่สาม property ที่สามในที่นั้นถ้าเกิดว่าเราคูณ multiplication of any one row ด้วยค่า scalar k คือพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าเราคูณ ถ้าเราคูณที่ row ใด row หนึ่งหรือคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งด้วยค่าคงที่ det ที่ได้มาก็จะเท่ากับค่าคงที่นั้นคูณกับ det นั่นเอง อันนี้คือ property ที่สามเนอะ property ที่สาม ถ้าเรา นำค่าคงที่ คูณที่ row ใด row หนึ่ง หรือคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่ง ค่า det ที่ได้ จะเท่ากับ นำค่าคงที่ นั้นคูณด้วย อ่ะ นี่คือความหมายของ property ที่สามโอเคนะนี่คือความหมายของ property ที่สามยกตัวอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น พี่คูณสองเข้าไปที่คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งหรือ row ใด row หนึ่งก็ได้ อ่ะ สมมุติพี่คูณสองเข้าไปที่ คอลัมน์ที่สอง แล้วกันนะ พี่คูณสองเข้าไปที่คอลัมน์ที่สองดังนั้นก็จะได้ผลลัพธ์ออกมากลายเป็น สี่สองสาม ศูนย์คูณสอง หนึ่งคูณสอง สามคูณสอง และที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมเนอะ เพราะนั้นเราจะได้ว่า เดตตัวใหม่ก็จะกลายเป็นสี่ สอง สาม ศูนย์ สอง หก แล้วก็เป็นลบหนึ่งลบเจ็ด เก้า ต้องการหาค่าเดตต่อคอลัมน์เพิ่มไปสองคอลัมน์ สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง หก คูณลง คูณขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะได้ออกมากลายเป็นหกสิบล่างลบบน จะได้ออกมาเท่ากับสองร้อยสามสิบสี่ หรือก็คือเท่ากับสองคูณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเอง ถ้าเราเอาค่าคงที่คูณเข้าไปที่ row ใด row หนึ่งคอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งปุ๊บเราก็จะได้เท่ากับค่าคงที่นั้นคูณกับ det ตัวเดิม คูณกับค่าตัวเดิมเห็นปะพี่คูณสองเข้าไปที่คอลัมน์ที่สอง ก็จะได้คำตอบเท่ากับค่าคงที่นั้นคูณกับค่า det ตัวเดิม โอเคนะนี่คือ property ที่สาม ต่อมา property สุดท้าย property ที่สี่ property ที่สี่ อันนี้ยากหน่อยนะ property ที่สี่ property ที่สี่ในที่นั้นคือเอาไว้ใช้แก้สมการ เป็นอีกวิธีหนึ่ง เขาเรียกว่า row operation row operation เอาไว้ใช้แก้สมการนะ เอาไว้ใช้แก้สมการ row operation ในที่นั้นคือการที่เราจะเอา row ใด row หนึ่งไปบวกไปลบกับค่าคงที่ที่คูณกับอีก row หนึ่งนะ addition หรือ subtraction of a multiple any row row เท่านั้นนะ row เท่านั้นไม่เกี่ยวกับคอลัมน์แล้วนะ property ที่สี่จะทำได้กับ row เท่านั้น คือพี่เอาไปบวกหรือเอาไปลบก็ได้ บวกหรือลบกับตัวเลขที่เอาไปคูณกับ row ใด row หนึ่งนะ จะได้ค่า det ออกมาเท่าเดิม det ที่ได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับเท่าเดิม เอ่อ the same hold true if the replace ก็คือยกตัวอย่างเลยดีกว่า ยกตัวอย่างเลย เวลาที่เขาทำ row operation ในที่นั้น คือเขาต้องการเปลี่ยนให้ตัวเลขต่างๆ ที่เขาต้องการเนี่ย ให้เป็นเลขศูนย์ให้เป็นเลขหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเลย property ที่สี่ เราสามารถเปลี่ยน row ได้ โดยนำ row นั้น ไปบวกกับผลคูณค่าคงที่กับอีก row หนึ่ง ย้ำนะว่า property ที่สี่สามารถทำได้กับ row เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น โจทย์เดิมของเราเนี่ย พี่ต้องการเปลี่ยน พี่ต้องการที่จะเปลี่ยนโดยที่ทำให้ตัวแรกเป็นศูนย์ โจทย์ของเราคืออันนี้นะ อย่าเขียนโจทย์ก่อน โจทย์ของเราคือ สี่ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ลบหนึ่ง ลบเจ็ด เก้า พี่ต้องการเปลี่ยน row แรก พี่ต้องการเปลี่ยน row แรก คราวนี้พี่จะเปลี่ยน row แรกได้ทำไงอ่ะ พี่ก็ต้องเอา row แรก ไปบวกกับผลคูณค่าคงที่กับอีก row หนึ่ง ค่าคงที่นั้นจะเป็นเลขอะไรก็ได้ เป็นติดลบก็ได้นะ อ่ะ สมมุติพี่เอาเริ่มง่ายๆก่อน พี่อยากจะเปลี่ยนเลขตัวนี้ตำแหน่งนี้ให้กลายเป็นเลขหนึ่ง พี่ก็เลยเอา row ที่สามมาลบกับ row ที่หนึ่ง เอาใหม่นะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธี row operation พี่เอา row ที่หนึ่ง ไปลบกับ row ที่สาม เอา row ที่หนึ่งไปลบกับ row ที่สาม ดังนั้น เราก็เลยจะได้ว่า row ที่หนึ่งก็จะเปลี่ยนไป เอา row หนึ่งลบกับ row สาม สี่ลบสามก็ได้ หนึ่ง ศูนย์ลบสามก็ได้ ลบสาม ลบหนึ่งลบเก้า ลบสิบ ส่วนเลขอื่นพี่ไม่ทำอะไรก็จะเขียนเหมือนเดิม นี่คือการเปลี่ยนแปลงเลข row นะนี่คือการเปลี่ยนแปลงเลข row det จะได้เท่าเดิม อันนี้พี่ทำการเปลี่ยนแปลง row หนึ่งเนาะเปลี่ยนแปลง row หนึ่ง โดยเอา row หนึ่งตั้งไปบวกหรือลบ ก็ได้ กับอีก row หนึ่ง คูณก็ได้ อ่ะต่อมาคราวนี้พี่ต้องการอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งพี่ต้องการเปลี่ยนเลขนี้ให้เป็นเลขศูนย์ เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเลขศูนย์ อันนี้เขาเรียกว่าหลักการ row operation นะ พี่ทำไงได้บ้าง มันถึงจะกลายเป็นเลขศูนย์ได้พี่ก็เลยเอา row สองพี่ต้องการเปลี่ยน row สองใช่ไหมพี่ต้องเอา row สองตั้งพี่ต้องการเปลี่ยน row ไหนพี่ก็จะเอา row นั้นตั้ง และเอาไปบวกกับผลคูณของค่าคงที่กับอีก row หนึ่ง ดังนั้นปรากฏว่าเฮ้ยจะทำตัวเลขนี้ให้กลายเป็นศูนย์ได้ เอาง่ายที่สุดเลยก็เอาไปลบกับสองคูณเลขหนึ่งซะ ต้องไหม เอาสองไปคูณกับ row นี้ ก็จะได้เป็นเลขสองเสร็จแล้วสองลบสองก็จะได้ศูนย์เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอาไปคูณกับลบสองของ row ที่หนึ่ง อาร์ สองคือ row สอง ลบสอง อาร์ หนึ่ง ต้องการเปลี่ยน row ไหนเอา row นั้นตั้งต้องการเปลี่ยน row ไหนเอา row นั้นตั้ง row อื่นไม่เปลี่ยน row อื่นไม่เปลี่ยนดังนั้น row อื่นก็จะเป็นเลขเดิม เลขเดิมก็คือหนึ่ง ลบสาม ลบสิบ สาม สาม เก้า คราวนี้พี่ทดเลขก่อน พี่เอา row ที่หนึ่ง คูณกับลบสอง เอา row ที่หนึ่งคูณกับลบสองก็จะได้ออกมากลายเป็น ทดเลขเนอะอันนี้ทดเลข เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันจะเห็นชัดๆ ลบสองลบสองคูณลบสามก็กลายเป็นหกลบสองคูณกับลบสิบก็กลายเป็นยี่สิบ พี่ได้แล้ว อันนี้คือลบสอง อาร์ หนึ่ง พี่ก็เอาลบสอง อาร์ หนึ่งเนี่ยไปบวกกับ row ที่สอง สองบวกกับลบสองก็ได้ออกมากลายเป็น ศูนย์ หนึ่งบวกหก ก็ได้ออกมาเป็นเจ็ด ลบเจ็ดบวกยี่สิบ สิบสี่ นี่คือหลักการของ row operation นะเอาไว้ใช้แก้สมการแต่เราไม่เรียน เราไม่เรียนลึกขนาดนี้ นะถ้าเป็นภาคปกภาคปกเขาจะเรียนกัน วิธีแก้สมการโดยใช้ row operation อ่ะเหมือนเดิมที่ต้องการทดสอบว่าแล้ว det ได้เท่าเดิมไหม det ได้เท่าเดิมหรือเปล่า เอาเลขสองคอลัมน์แรกมาต่อ ได้มาเท่ากับลบร้อยหกสิบแปดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับลบหกสิบสาม ลบกับลบร้อยหกสิบแปด ร้อยห้า อ่ะในส่วนของตรงนี้ในที่นั้นเราจะได้ det ออกมาเท่ากับร้อยห้าซึ่งร้อยห้าในที่นี้นั้นก็คือมันไม่เท่ากับร้อยสิบเจ็ดไม่ต้องตกใจคือร้อยสิบเจ็ดอะทำได้แค่รอบเดียวโทษทีพี่ลืมไป มันอันเนี้ยถ้าคิดเลขออกมานะก้อนเนี้ยที่ทำ row operation เนี่ยมันจะได้เท่ากับร้อยสิบเจ็ดแต่พอเราทำอีกรอบหนึ่งหนึ่งปุ๊บคือทำ row operation ซ้อนกันสองรอบอะ ค่า det มันจะเปลี่ยนแหละ ค่า det มันจะเปลี่ยน นะก็คือทำได้หนึ่งรอบอะ ค่า det ยังคงเท่าเดิมอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น row operation จริงๆเนี่ยคือเขาจะทำจนสุดท้าย เลขตรงนี้เป็นเลขหนึ่งหมดและที่เหลือเป็นเลขศูนย์นี่คือหลักของ row operation จริงๆนะ จริงๆคือเราจะส่งเขาก็ทำแค่ถึงแค่นี้ก็พอ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบพี่เนอะคือไปทำด้วยอะไรก็ได้นะจะเอาเป็น row สอง บวกกับ สอง อาร์ สาม ได้หมด คือทำเลขอะไรก็ได้ เพราะเขาไม่ได้ ซีเรียสว่าต้องเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์อะไรไม่มีเพราะนั้นทำเลขอะไรก็ได้นะฮะลองไปทำดู โอเคครับสวัสดีครับ